อีลุงนี่รีบจัง โคตรมีลุงรีบเป็น
ฮะ
เย้แต่งตัวเสร็จแล้ว
ไปลุง
โอเค
โอ้
หิวข้าวแล้วเนี่ย
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดไหมใครอะ
ไม่ใครอ่ะไม่รู้เหมือนกัน
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดโคตรค้าง
ว้าว
โคตรค้างโคตรค้างแบบนี้ผมดูมันไม่ค้างกันนะพี่พี่แตงไอพี่ เนี่ยผมดูอยู่เนี่ยผมดูไลฟ์ตัวเองอยู่ไม่ค้างนะ ค้างหรอ ผมดูของตัวเองอยู่มันไม่ค้างอะดิ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
ทำไมคนอื่นเขาค้างอะ
พี่เมรอนพูดฮู พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดเสียงเสียงอะ
อ๋อเสียงเสียงผม
พี่เมรอนพูดเรียลลี่
เสียงไม่ค่อยดีหรอ เดี๋ยวผมปิดให้
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
โอเคได้ไหมเสียงดียัง เสียงดีไหม Ready
ว่าไง
โอเคโอเค ready
ไม่รู้
เสียงดียัง
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดแปบ
ไปไหนก็ได้ที่ไม่ตายอ่ะ
เตรียมตัวศัตรู
ไม่ไม่ใช่ฉันลงนะฉันตายเลย
ตรงนี้ ตรงนี้มีคนระวังทุกคนตรงนี้มีคน
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดค้างนิด
ค้างนิดยังค้างอยู่อีกเหรอ
ลงข้างบน
ได้ปืนแล้ว
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดตานาเต็ด
อุ้ยใครมีคนมีคนมีคน
พี่เมรอนพูด outstanding
มาลงข้างล่างมาลงข้างล่างฉันยังไม่ได้ปืนเลย
โอเค thank you
ไปไหนแล้วคน
พี่เมรอนพูดพี่นัดกินกี่เม็ด
ผมเหรอ ผมกินวันละสามเม็ด
กินอะไรอ่ะ
พี่เมรอนพูดกี่เม็ด
ไข่จิ้งจก
Double kill.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ
Triple kill.
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวผมไปช่วยยิง ตรงไหนเธอตรงไหนเธออยู่ไหนข้างล่างเหรอ
อืม
ช่วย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 ทวดยิงก่อนนะทุกคน
อ้าว หายไปไหนหมดอ่ะ
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดโดโด
อีกคนไปไหนวะ
พี่เมรอนพูด policeman ไปไหนห้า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 
โอ้ยนี่ฮะ เรียกทำไม เรียกทำไมจ๊ะ
Police go go to seven eleven you go to seven eleven ไหม
อ๋อฉัน ฉันได้ยินฉันได้ยิน
โอ้ วี เอส เอส ว้าวโอเค thank you พี่ชอบเกย์ยู ยูยูคา
อะไรจ๊ะ
ยูคา บึ้นบึ้นไหม
อุ้ยใครอ่ะ ไหนอ่ะอ๋อ
ยูจะคาบึ้นบึ้นบ่
ขึ้นสิ
ไปตรงนั้น
ไปตรงไหน โอเค thank you
พี่เมรอนพูดภาษาไรวะเนี่ย
ภาษาปากีสไงพี่เมลอน
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคม
อืม
พี่เมลอน
พูดตานัดเต็ดอัทุริศ
พี่เมลอนไม่รู้จักภาษาปากีสเหรอ
ที่นี่ที่ไหน
โอเค thank you เจอคนแล้ว
อุ้ยใครยิงอีกอ่ะ
โอ้
พี่เมรอนพูดอีเฮฮาจิโมชันดา
มัน โอเค thank you
อุ้ยข้างล่างข้างล่างลุงลุงข้างล่างข้างล่างวิ่งไปแล้ว
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดด่าแบบเขาไม่รู้ห้าสิบห้าบวก
ยิงมันทวดยิงมันทวด
Quadra kill.
ไปอีกวะ
Dominating.
ตรงไหนอีกอ่ะ
ทวดเขา ทวดผมโดนยิงทวด
ไหน
ไม่รู้ตรงไหนเยอะมากเลยเนี่ย
อุ้ยใครวะ
โอ้โหเยอะจัดเลยอ่ะ
ใครอ่ะไหนอ่ะ มองไม่เห็นใครเลย
พี่เมรอนพูดวายกุลิโอมิชิออซิโอ
กำลังยึดเครื่องแสง
เยอะมากตรงนี้เยอะมากบอกเลย
Unstoppable.
ใจเย็นๆยู
อุ้ย
พี่วันที่เจ็ด
ยูคูคูนะคู
ทำไมมันวิ่งไวจังวะ
กรกฎาคมพูดหนูนินทาต้านัดยุ
คู ยูยู hard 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 คูคูนะ
อุ้ย
hard คูคูยู hard คูคู
วิ่งไปไหนแล้ววะ
hard คูคู
อยู่ไหนเธออยู่ไหน
hard คูคู hard คูคู
ฉันจะโดนอุ้ยฉันจะโดนยิงอีกแล้ว อุ้ยไม่มีกระสุน
อ้าวกระสุนไม่มีซะงั้นอ่ะ ไปเก็บไปเก็บกระสุนไปเก็บกระสุน
Rampage.
พี่เมรอนพูดนินทาพี่นัดดีกว่า
ไปตรงนั้น
หาพี่นัทดีกว่าด้วย hard คูคูนะแตง
ฮะ
hard คูคูนะ hard คูคูนะแตง
พี่เมรอนพูดนานุนดางซีนเดแฮฮอมเดมอลฮาโกอิโซโย
ฉันอยู่นี่เธออยู่ไหน ไหนวะ
thank you thank you
ไหนวะอ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปไป
You understand
อืม
Korea?
ใครใคร
I I speak Korea very good นะ
คืออะไรไมเคิลสีแดงอ่ะ
หัวโอ้ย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 
ไม่ใครอ่ะ
พี่เมรอนพูดอากุยออฟเนนจีโอจิสมาว
ไหนวะ
thank you thank you
คนเยอะแท้
Killing spree.
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดห้าสิบห้าบวก
สวัสดีพี่กิฟครับผม ฮัลโหลกิฟฮัลโหล ฮัลโหลกิฟเอกเอกเอกฮัลโหล ใครเข้ามาใครเข้ามาเดี๋ยวผมจะทักเป็นภาษาอังกฤษหมดทุกคนนะทุกคน
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดไปอาบน้ำแปบ
ว่าไงฉันอยู่ข้างบนเธอขึ้นมาสิ
พี่เมรอนพูดไม่ต้องเสืออกนะครับ พี่เมรอนพูดแอนยองฮาซิล
อะไรนะ
안녕하세요
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
บอกใคร
I speak Korea very good นะ
อ๋อเธอจะไปเหรอ โอ้ยลุงมันไม่ไปหรอก
ไปไหนอ่ะ
น้ำหนึ่งจะชวนไปเล่นโลบอกโอ้ยใครอ่ะ
เราบอกจะค่อยเล่นส
อ๋อเพื่อน
กำลังยึดิจุดชุบชีวิตอยู่
ค่อยเล่นตอนลงตอนนี้ก่อน
พี่เมรอนพูดโมอะ
เออเขาบอกว่าเล่นอันนี้ก่อน
บัวบัวอะไร ง่วงนอน
มันไปไหน ฮะ
ง่วงนอน
ไหนวะ หืม ลุง อยู่ข้างบนน่ะ สีม่วงม่วงอ่ะ
โอเคมันอยู่ มันอยู่ตรงนี้ มันดาวแล้วมันดาวแล้ว โอ้ my god ดาวสองมันดาวสอง
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดไปล่ะ
อุ้ยใครอ่ะ ว้าย
Killing spree.
ไปไหน ไปไหนพี่เจจะไปไหน
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดกู๊ดบาย
กำลังยึดคลังแสง
No no goodbye I I I speak English กับ
Killing spree.
you ก่อน you ต้อง speak กับเอ่อ speak English กับ I ก่อนนะ
อืมอุ้ย
No goodbye no goodbye
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดหะ
กำลังยึด airdrop กับคลังแสง
อะ อะไรฮะ
ไปตรงนั้น
เรียกทำไมจ๊ะ
กำลังยึดคลังแสง
อะไรเรียกทำไม
มันอยู่ไหนอะ
ได้ยิน อะไรหรอ
มันอยู่ไหนอะ
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดไปล่ะกู๊ด
อะไรอ่ะ
บาย
No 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 goodbye no
ไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
No goodbye นะ
ตกใจหมด
no goodbye นะ
กำลังยึดคลังแสง
พี่เมรอนพูดแอนยองฮาซิล
เธอล่อฉันมาโดนยิงป่ะนี่
อันยองอาเซโย
มันตัวดี
คัมซามิดา
อะไร ขยันเรียกซะด้วย
พี่วันที่เจ็ดกรกฎาคมพูดห้ามไม่ได้หรอ
ห้ามไม่ได้เหรอคัมซามิดา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่เมรอนพูดแอนยอง
อันยองอาเซโย
กำลังยึดคลังแสง
ไปไหนอ่ะ เอ้า ไปข้างล่าง
พี่เมรอนพูดนานึนกาเคโย
นานึนอาเซโย
Killing spree.
เหนือต้นท้ายแล้ว
พี่เมรอนพูดอีโอดีกาซิล
กาซิลกาลันเซโย
Team Wipeout.
พี่นั่นจะไปเก้าเก้าหรอ?